มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินกันนะคะทุกคน ช่วยวิกฤตสหรัฐ แจ็กหม่าบริจาคหน้ากากอนามัย พร้อมชุดตรวจโควิด 2 ล้านชิ้นให้สหรัฐ กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะ แจ็กหม่า มหาเศรษฐีนักธุรกิจชาวจีน ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา เว็บไซต์อีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่แดนมังกร ประกาศจะบริจาคหน้ากากอนามัย 1 ล้านชิ้น และชุดตรวจการติดเชื้อโควิด -19 อีก 500,000 ชุดให้กับทางสหรัฐอเมริกา ซึ่ง CNN ของสหรัฐรายงานว่า ของนายแจ็กหม่าขณะนี้ได้เตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดไว้ พร้อมจัดส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ นายหม่ายังระบุอีกว่าจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศจีน ความรวดเร็วแม่นยำของอุปกรณ์ทดสอบ และการมีเครื่องมือป้องกันที่เพียงพอสำหรับบุคลากร แพทย์และประชาชน นับเป็นหัวใจสำคัญ และเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการสกัดกั้นการแพร่ของโควิด -19 ค่ะ นอกจากนี้นายหม่ายังหวังว่าการบริจาคของตนในครั้งนี้ จะมีส่วนช่วยให้ชาวอเมริกันรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิดได้ การบริจาคของผู้ก่อตั้งอาลีบาบา มีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐ ประกาศใช้ภาวะฉุกเฉินแห่งชาติ พร้อมจัดงบ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสู้กับโควิด -19 ท่ามกลางเสียงวิจารณ์จากหลายฝ่ายที่มองว่าการตัดสินใจของทรัมป์ในครั้งนี้เกิดขึ้นช้าเกินไปค่ะ ที่ผ่านมานายหม่าได้ประกาศบริจาคหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นที่เกี่ยวข้องและจำเป็นอย่างหลายประเทศทั่วโลก โดยเมื่อวันที่ 2 มีนาคม นายหม่าบริจาคหน้ากากอนามัย 1 ล้านชิ้นให้กับญี่ปุ่น และพยายามจะส่งหน้ากากอนามัยอีก 1 ล้านชิ้นให้กับทางอิหร่าน เมื่อวันที่ 6 มีนาคมค่ะ ขณะเดียวกันในวันที่ 11 มีนาคม นายหม่ายังได้จัดส่งหน้ากากอนามัย 1.8 ล้านชิ้น และเครื่องทดสอบการติดโควิด อีก 100,000 ชุดให้กับทางยุโรป โดยจะเดินทางถึงเบลเยียมภายในสัปดาห์นี้ค่ะ โดยนายหม่ามีแผนที่จะบริจาคอุปกรณ์ดังกล่าวให้กับทางอิตาลีและสเปน ที่กำลังเผชิญหน้ากับโควิดอย่างหนักค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามวาไรตี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ